อ่า นักเลไอ้ยนักเรียน
อ่านักเรียนวันนี้เราจะมาเก
นะ เราก็จะมาดูกันนะครับ เอาแจกหยิบของตัวเองแล้วส่งต่อไปไม่ต้องแจก เร็วๆเข้า เขียนชื่อด้วย เขียนชื่อเล่นด้วย
ไม่เอาไปวางตรงนั้นเหรอครับ
เออ เกินเหรอ
ครับ
อ่ะฮะเอาไปเถอะ อย่ากระจำได้นักนี่เร็วๆเข้า
ครูปอครับไม่เอาอันนี้ไปวางตรงเก้าอี้เหรอ
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องวางแต่ถ้าเกิดใครใครไม่ดูแผ่นเฉลยนี่น่าดูฟัสเลย
อร่อย
ใครมีสายชาร์จมั่งอ่ะ
แบตหมดแล้วเหรอ
เหลือสาม
เปิด
ดีจะได้ไม่ต้องเล่นเกม
ดีไอโฟนรุ่นอะไรอ่ะ
เปิด โอ้ย
เอาดีเอาดี
รุ่นศูนย์เปอร์เซ็นต์เพราะว่าไม่มี
ตั้งแต่แรกทำไมไม่เอาไอโฟนมาวะ
ราคาหนึ่งบาท ราคาหนึ่งบาท
ไหนไหน
ของปลอม เปิดเล่นไม่ได้
เอ้ย ส่งต่อหรือยัง
เปิดเพลงไอเงี้ย
มั้งนะครู ได้แล้วมั้ง
แต่แบบนี้
ครูร้อนจังเลยอ่ะ
โอ
โอ้
โอ้
้ยโอ้ย
อย่าเปิดแล้วเดี๋ยวก็หนาวอีก
ไม่กลัวความหนาวครูดูดิ
หนาว
ดูระบบแอร์ดิสามเอ็ดอ่ะ ดูดิสามเอ็ดอ่ะ
สามเอ็ดมันอุณหภูมิห้อง
ฮะ ฮะ ฮะ
มันโหเหงื่อแตกเลย
แต่มันก็ร้อน
เริ่มเย็นแล้ว เริ่มเย็นแล้ว
จู้ครู
เอาล่ะ
เอาด่าวันนี้ฉันจะมาเกเหมือนกัน
ก็จะมาเรียน
เอากูนี่กูนี่กู
อ่า
เอาละได้เวลาเรียน
เอาละเอาละค่ะ วันนี้ก็จะมาเรียนนะคะ
เรามาพากย์เสียงคุณปอกัน
นักเรียนดูนะครับอ้าวดูคำในกรอบสี่เหลี่ยมพูดตาม H E He เขาผู้ชายหนึ่งคน
H E He เขาผู้ชายหนึ่งคน
เข้ม H E He เขาผู้ชายหนึ่งคน
H E He เขาผู้ชายหนึ่งคน
ไอโทมอย่าเคาะ H E He เขาผู้ชายหนึ่งคน
H E He เขาผู้ชายหนึ่งคน
S H E she เธอผู้หญิงหนึ่งคน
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 I T it สัตว์สิ่งของหนึ่งจำนวน
I T it สัตว์สิ่ง ของหนึ่งจำนวน
I T it สัตว์สิ่งของหนึ่งจำนวน
I T S สัตว์สิ่งของหนึ่งจำนวน
Push I T it สัตว์สิ่งของหนึ่งจำนวน
I T S สัตว์สิ่งของหนึ่งจำนวน
I ฉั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 น
Y O U คุณพวกคุณ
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 W E V พวกเรา
W E V พวกเรา
จิ้มตามเซ่ W E V พวกเรา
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 T H E Y they พวกเขาพวก มัน
T H E Y they พวกเขาพวกมัน
กี่ชุดนะนักเรียนแปดป่ะ
เก้าครับ
T H E Y they พวกเขาพวกมัน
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 เนอะเดี๋ยวรอให้มันออกมาก่อน
ขี้ออก
เก
ทำไม
อ่านักเรียนเขียนชื่อที่ worksheet แล้วเอาไปวาง
โอ้ no
ให้เหลือที่แผ่นเฉลย อย่าทำกล้องตกนะโดนแน่
หน้าหลังหน้าที่หนึ่งหน้าที่สี่สองแล้วว่าโอ้ยเออ
ดูทางเข้าให้
อ่าข้อที่หนึ่งอ่านตามข้อที่หนึ่งเอาเร็วๆข้อที่หนึ่งอ่านตามข้อที่หนึ่งมานะ is in his bed
มานะ is in his bed.
He is sick
He is sick.
โทรไปนั่งดีๆ เอาแผ่นเฉลยไป มานะอยู่บนเตียงของเขามานะอยู่บนเตียงของเขา
มานะอยู่บนเตียงของเขา
เขาป่วย
เขาป่วย
มานะ is in his bed
มานะ is in his bed.
He is sick
He is sick.
มานะอยู่บนเตียงของเขา
มานะอยู่บนเตียงของเขา
เขาป่วย
เขาป่วย
มานะ is in his bed
มานะ is in his bed.
He is sick
He is sick.
มานะอยู่บนเตียงของเขา
มานะอยู่บนเตียงของเขา
ยองฮาก้าเมอเหรอเขาป่วย
เขาป่วย
อ่านเลยดังๆ อ่านแปลด้วย
มานะ is in his bed. He is sick.
แปล
มานะอยู่บนเตียงของเขา เขาป่วย
เอก
มานะ in มานะ is in his bed.
He is sick มานะอยู่บนเตียงของเขา เขาป่วย
เอก
มานะ is มานะ is in his bed. He is sick. มานะอยู่บนเตียงของเขา เขาป่วย
สอง My grandmother walks slowly.
My grandmother walks slowly.
She has a stick.
She has a stick.
ย่าของฉันเดินช้า
ย่าของฉันเดินช้า
นางมีไม้เท้า
นางมีไม้เท้า
My grandmother walks slowly.
My grandmother walks slowly.
She has a stick.
She has a stick.
ย่าของฉันเดินช้า
ย่าของฉันเดินช้า
นางมีไม้เท้า
นางมีไม้เท้า
My grandmother walks slowly.
My grandmother walks slowly.
She has a stick.
She has a stick.
ย่าของฉันเดินช้า
ย่าของฉันเดินช้า
นางมีไม้เท้า
นางมีไม้เท้า
มีตุง
My grandmother walks slowly. She has a stick. ย่าของฉันเดินช้า นางมีไม้เท้า
เอก
My grandmother walks slowly. She has a stick. ย่าของฉันเดินช้า นางมีไม้เท้า
เอก
My grandmother walks slowly. She has a stick. ย่าของฉันเดินช้า นางมีไม้เท้า
อย่ามองหน้าครูมองชีตสิมองหน้าครูแล้วมันฉลาดไหมฮะ เดี๋ยวครูพัดยัดก็หาเกยให้หรอกสาม Ants are small.
Ants are small.
They are diligent.
They are diligent.
มดตัวเล็ก
มดตัวเล็ก
พวกมันขยัน
พวกมันขยัน
Ants are small.
Ants are small.
They are diligent.
They are diligent.
มดตัวเล็ก
มดตัวเล็ก
พวกมันขยัน
พวกมันขยัน
อย่ามองหน้าครูมองกระดาษ Ants are small.
Ants are small.
They are diligent.
They are diligent.
มดตัวเล็ก
มดตัวเล็ก
พวกมันขยัน
พวกมันขยัน
เลอเลอ
Ants are small.
แดงแดง
They เอ่อ
They are diligent.
They are diligent.
แปล
มดตัวเล็ก มันขยัน
พวกมันขยัน
พวกมันขยัน
เอาใหม่
Ants are small. Then
They are diligent.
They are diligent.
แปล
มดตัวเล็ก พวก
พวกมันขยัน อีก
Ants are small. Then
They are diligent.
They are diligent.
แปล
มดตัวเล็ก มันขยัน
พวกมันขยัน
พวกมันขยัน
สี่ The students are in the room.
The students
เดี๋ยวนะไอ้พวกที่อ่านนะเสียงนะ รอชดอตอสี่ The students are in the room.
The students are in the room.
They are learning.
They are learning.
นักเรียนอยู่ในห้อง
นักเรียนอยู่ในห้อง
พวกเขากำลังเรียน
พวกเขากำลังเรียน
The students are in the room.
The students are in the room.
They are learning.
They are learning.
พวกเขาอยู่ในห้อง
พวกเขาอยู่ในห้อง
อ่านักเรียนอยู่ในห้อง
นักเรียนอยู่ในห้อง
พวกเขากำลังเรียน
พวกเขากำลังเรียน
The students are in the room.
The students are in the room.
They are learning.
They are learning.
เด็กนักเรียนอยู่ในห้อง
เด็กนักเรียนอยู่ในห้อง
พวกเขากำลังเรียน
พวกเขากำลังเรียน
เนื้ออ่า คนต่อไปพอชี่
The students are in the room. They are learning.
แปล
เด็กนักเรียนอยู่ในห้อง
พวกเขากำลังเรียน
พวกเขากำลังเรียน
อีก
The students are in the room. They are learning. เด็กนักเรียนอยู่ในห้อง
ปะ
จันเจ้า
พวกเขากำลังเรียน
อีก
The student The students are in the room. They are learning. เด็กนักเรียนอยู่ในห้อง พวกเขาอยู่ในห้อง
พวกเขากำลังเรียน
พวกเขากำลังเรียน
ไอ้หอยยักษ์เครียด ข้อที่ห้า I am a fruit seller.
I am a fruit seller.
I have many fruits.
I have many fruits.
ฉันเป็นคนขายผลไม้
ฉันเป็นคนขายผลไม้
ฉันมีผลไม้มากมาย
ฉันมีผลไม้ มากมาย
I am a fruit seller.
I am a fruit seller.
I have many fruits.
I have many fruits.
ฉันเป็นคนขายผลไม้
ฉันเป็นคนขายผลไม้
ฉันมีผลไม้มากมาย
ฉันมีผลไม้ มากมาย
I am a fruit seller.
I am a fruit seller.
I have many fruits.
I have many fruits.
ฉันเป็นคนขายผลไม้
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 ฉันมีผลไม้มากมาย
ฉันมีผลไม้มากมาย
อ่า ต้น
I have a fruit seller.
ฮะ I have a fruit seller.
แน่ นักเรียนเวลาเพื่อนอ่านแล้วไม่ดูตามนะระวังนะ มันจะโง่และเขามันจะงอกวันละเซนสองเซน เอาใหม่ต้น
I have a fruit seller. I have many fruits. ฉันมีผลไม้
ฉันเป็นคนขายผลไม้
ฉันเป็นคนขายผลไม้ ฉันมีผลไม้มากมาย
เอก
I am a fruit seller. I have many fruits. ฉันมีฉันเป็นคนขายผลไม้ ฉันมีผลไม้มากมาย
เอก
I am a fruit seller. I have many fruits. ฉันเป็นคนขายผลไม้ ฉันมีผลไม้มากมาย
เนื้อนั่งหก Her brothers Are on the bench.
Are on the bench.
They are talking.
They are talking.
พี่ชายของเธอ
พี่ชายของเธอ
อยู่บนม้านั่ง
อยู่บนม้านั่ง
พวกเขากำลังพูด
พวกเขากำลังพูด
Her brothers
Her brothers
are on the bench.
Are on the bench.
They are talking.
They are talking.
พี่ชายของเธอ
พี่ชายของเธอ
อยู่บนม้านั่ง
อยู่บนม้านั่ง
พวกเขากำลังพูด
พวกเขากำลังพูด
Her brothers
Her brother
are on the bench.
Are on the bench.
They are talking.
They are talking.
พี่ชายของเธอ
พี่ชายของเธอ
อยู่บนม้านั่ง
อยู่บนม้านั่ง
พวกเขากำลังพูด
พวกเขากำลังพูด
เอิงเอย
Her brothers are on the bench. They are talking. พี่ชายของเธออยู่บนม้านั่ง พวกเขากำลังพวกเขา
แดงแดงอีก
Her brothers are on the bench. They are talking. พี่ชายของเธออยู่บนม้านั่ง พวกเขากำลังคุยกัน
อีก
Her brothers are on the bench. They are talking. พี่ชายของเธออยู่บนม้านั่ง พวกเขากำลังคุยกัน
อ่าดีมากจ้ะข้อที่เจ็ดเวลาเพื่อนอ่านนะหัดดูตามไปด้วยมันจะได้ฉลาด ข้อที่เจ็ดวิชัย is under the tree.
วิชัย is under the tree.
He is drawing.
He is drawing.
วิชัยอยู่ใต้ต้นไม้
วิชัยอยู่ใต้ต้นไม้
เขากำลังวาดภาพ
เขากำลังวาดภาพ
วิชัย is under the tree.
วิชัย is under the tree.
He is drawing.
He is drawing.
วิชัยอยู่ใต้ต้นไม้
วิชัยอยู่ใต้ต้นไม้
เขากำลังวาดภาพ
เขากำลังวาดภาพ
วิชัย is under the tree.
วิชัย is under the tree.
He is drawing.
He is drawing.
วิชัยอยู่ใต้ต้นไม้
วิชัยอยู่ใต้ต้นไม้
เขากำลังวาดภาพ
เขากำลังวาดภาพ
ยายา
วิชัย
แดงแดง
วิชัย is under the tree. He is
drawing
drawing.
แปล
วิชัยอยู่ใต้ต้นไม้
เขากำลังวาดภาพ
เขากำลังวาดภาพ
เอาใหม่
วิชัย is under the tree. He is drawing.
แปล
วิชัยอยู่ใต้ต้นไม้ เขากำลังวาดภาพ
เอก
วิชัย is under the tree. He is drawing. วิชัยอยู่ใต้ต้นไม้ เธอกำลังวาดภาพ
เขา
เขากำลังวาดภาพ
เนื้อแปด A hen is in that box.
A hen is in that box.
It has eggs.
It has eggs.
แม่ไก่อยู่ในกล่องใบนั้น
แม่ไก่อยู่ในกล่องใบนั้น
มันมีไข่
มันมีไข่
A hen is in that box.
A hen is in that box.
It has eggs.
It has eggs.
แม่ไก่อยู่ในกล่องใบนั้น
แม่ไก่อยู่ในกล่องใบนั้น
มันมีไข่
มันมีไข่
A hen is in that box.
A hen is In that box.
It has eggs
It has eggs.
แม่ไก่อยู่ในกล่องใบนั้น
แม่ไก่อยู่ในกล่องใบนั้น
มันมีไข่
มันมีไข่
ข้าวเจ้า
A hen is in that box.
It has eggs
It has eggs.
แปล
แม่ไก่อยู่ในกล่องใบนั้น มันมีไข่
Egg
A hen is in that box. It has egg. แม่ไก่อยู่ในกล่องใบนั้น มันมีไข่
Egg
A hen is in that box. It has egg. แม่ไก่อยู่ในกล่องใบนั้น มันมีไข่
เนอะข้อที่เก้า You are a good boy
You are a good boy.
You have many friends
You have many friends.
คุณเป็นเด็กผู้ชายที่ดี
คุณเป็นเด็กผู้ชายที่ดี
คุณมีเพื่อนมากมาย อย่ามองนะ You are a good boy
You are a good boy.
You have many friends
You have many friends.
คุณเป็นเด็กผู้ชายที่ดี
คุณเป็นเด็กผู้ชายที่ดี
คุณมีเพื่อนมากมาย
มีเพื่อนมากมาย
You are a good boy
You are a good boy.
You have many friends
You have many friends.
คุณเป็นเด็กผู้ชายที่ดี
คุณเป็นเด็กผู้ชายที่ดี
คุณมีเพื่อนมากมาย
มีเพื่อนมากมาย
โฮมอ่านสิ
You are a many friends.
Hi you are a good boy
A good boy.
You have many friends
You have many friends.
แปลคุณเป็นเด็กผู้ชายที่ดี
คุณเป็นเด็กผู้ชายที่ดี
คุณมีเพื่อนมากมาย
มีเพื่อนมากมาย
เอก You are a good boy
A good boy.
You have many friends
Many friends.
แปลคุณเป็นเด็กผู้ชายที่ดี
เป็นเด็กผู้ชายที่ดี
คุณมีเพื่อนมากมาย
เพื่อนมากมาย
เอก You are a good boy
A good boy.
You have many friends
Many friends.
คุณเป็นเด็กผู้ชายที่ดี
ผู้ชายที่ดี
คุณมีเพื่อนมากมาย
เพื่อนมากมาย
นั่ง ข้อที่สิบดูตามด้วยเดี๋ยวทุกคน The dog is running
The dog is running.
It has a bone
It has a bone.
หมากำลังวิ่ง
หมากำลังวิ่ง
มันมีกระดูก
มันมีกระดูก
The dog is running
The dog is running.
It has a bone
It has a bone.
หมากำลังวิ่ง
หมากำลังวิ่ง
มันมีกระดูก
มันมีกระดูก
The dog is running
The dog is running.
It has a bone
It has a bone.
หมากำลังวิ่ง
หมากำลังวิ่ง
มันมีกระดูก
มันมีกระดูก
ยองแฮ
ยงเก
ยองเฮ ยองเฮ ไม่ใช่ยองเก
ยงฮา
โยแมว
The dog is running.
โยแมว
It has a bone.
แปล
หมากำลังวิ่ง
เหนียว
มันมีกระดูก
เหนียว
เอก
The dog is running.
อยากบวชอยากบวชชีพราหมณ์
It has a bone. หมากำลังวิ่ง มันมีกระดูก
เอก
The dog is running. It has a bone. หมากำลังวิ่ง มันมีกระดูก
อ่าฮะ อ่า
เบเย่กูกลับแล้ว แค่ครูอมยิ้มอ่ะ
ปวดฟันคุดเพิ่งผ่าฟันคุดมา
เนี่ย
มังคุดโอ้โห
ของผมของผมก็ปวดข้างนี้ยัง
ฟันคุด
เย่ครู
ไม่ได้ถอนเลย
เย่เย่ครูได้เป็น
มันไม่ได้ถอนฟันคุดมันต้องผ่า
เย่ครู
เออ เจ็บจะตาย
เย่ครูได้เป็นเงาะแล้ว
เออ ปวด
เงาะเงาะครูเงาะดำๆอ่ะ
ไม่ได้ยิ้มปวดฟันคุด
เย่ครูเป็นเงาะ
อ้าวล่ะ
พักได้
อย่าเพิ่งสิ
ผมอยากกลับบ้านไปเล่นเกม
อยากกลับบ้านไปเล่นเกย์อ่า
มันเก เด็กชายปัญญาอ่อนและแจก
แจก
หาเด็กชาย
เด็กชายเช่าหนึ่งมา
เด็กชายชอบลงหวาน เด็กชายสักลายโดนแม่กระทืบ
อ่าอ่าอย่างงี้ เอาคืนมาก่อนก็ได้ เอาคืนมาก่อน
เอามาคู่
อ่าเลอเลอร์ก็ได้ไปกดปิดกล้องไปแล้วเอากล้องมาให้ครู
เย้